สวัสดีครับมาสู่ช่อง บ่าวนก ชาแนลครับ เอได้เห็นลุงหว่างอยู่ที่บ้านกลางครับ ไปครับหาลุงหว่าง ไปครับ คนครับ อีโอ นะครับ ตั้งเอิ้นเอ็นเหรอ นะ เอิ้นเอ็นเหรอ อันที่อันนี้ทากไอ้วะอันนี้ชาว
ไป
ไอ้เพอ
ไป วันที่สิบเก้านี่ไหน
อืม
ไปตั้งแต่วันที่สิบเก้าไม่ได้ไปนะ
อืม
ไปนอนอยู่พุ่น
อืม
เออไปน้ำรถเพื่อนสะ
ไอ้บัตรไอ้ชาว
อ๋อ
อืม
เอออันนี้เราไป วันที่สิบเก้า
อืมอืม
ไปนอนอยู่พุ่น มาทั้งเลยเพื่อนสาวเลย
อืม อืม เฮอีแนะ อืม
โอ้โหงามเลย
โอ้โห ลุงหว่าง ไอ้ไอ้ท่านรถข้าวที่ครับเห็นไหม นะครับ นะครับ โอ้โหลุงหว่างนะครับที่ครับ นะครับ เห็นไหม โอ้โห เพราะว่า รอครับ รออ้อสอง สองเดือนครับที่ครับ ครับ รถ รถสองของบางรถอันข้าวข้าวที่ครับ นะครับ นะครับ ลุงหว่างอ้อมาครับ ทำขุด นะครับ เป็นครับ นี่ครับ ไอ้ครับ ไอ้ครับนี่ครับ นะครับ ลุงหว่างเอาทำหมด ว่ารอรอรถสองลุงหว่างอ้อ แบบนี้ครับนะครับ ทำรถสองลุงหว่างครับจะชี้ครับ นะครับ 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 เป็นไหน โอ อีโอ อีโอ กำลัง ไหนโอ ไปแล้ว
นั่นแหละที่มันลงอ้อมันนั่น มันอยู่ผู้เดียวเท่าแล้วไม่ได้คือตรงมันก็อยู่ไว้
ยังว่าไอ้ขวด
เออ นั่นแหละเออ
เอามะนาวไปปลูก
เออ เออฮะมันก็ต้องตัดอีกฮะ
นี่นั้นถ้าถ้าถอนอยู่ในนั้น
เอ๊ะ
นี่นั้นถ้าถอนอยู่ในนั้น อ่า
เอาไปปลูกแล้วเอาไปปลูกแล้วมัน มันติดอยู่
ติดคำเอ้ย เออ
เออเอา เอาเอาไม้ไอ้โผครับ
เออถ้าก็เออถุงที่ละนะแล้วก็
นะครับที่บ้านดี อันตาลงค่าสิ่งครับไปชี้กันครับ
ลอยๆไป
นะครับ
เออนั่นละ อืม ตัวนั่งร่ำนั่นละเออ ลามเอามาเผื่อพี่
เอาดีว่าเข้าไปซื้อเอา
อืมเออ
เข้าไปซื้อวัด เที่ยงอยู่ไหน
กินฮอตไม่ทุนเด้อ เห็นเขาเอ็ดได้แล้วล่ะ ตะเตยไปแล้ว น่ะ แม่นจริงค่ะ ถูกนะ
อ่าเอาไปทั้งดินเลย
เออนั่นแหละครับเออ
อือหือโอเค
ไปทั้งดินเลยอันนี้นะ
อันนี้ได้สหามนี่
อืมไว้ละพอละ
ไอไออูชีเลยไออู
เอ๊ะ
ไออูชีเลยไออู
ปลูกมั่งเลยวะ
อืม
ปลูกอยู่หน้าเนี่ย
อืม
เออ มันดีว่าถ้าไปยังมีที่เอกสาร
ดีไหน คือจะไปปลูกคุณอืม
เออ
ต้นไม้ นางเอาคิดมาครับนี่ครับ อะไรนิดหน่อยเอาอะไรครับสิ่งครับ
เอาไปปลูก
ครับ
ซื้อเพิ่ม
ครับ
คนถ้าถือได้อยู่ นี่ถึงมาถุงอย่างของมันซื้อ
นะครับก็คือครับ นะครับ นะครับ
ลูกเข้าไม่ได้บ่ถุงอย่างเลยเอา
นี่ไว้ ไอ
เอาเข้าไปสีนั่น
เออเออกลับ นะจากอาเดินครับที่ครับที่ครับ ด่านครับ งานที่ ที่ที่ที่ตรงนี้ครับครับ เห็นไหม โอ้โห นอนนอนในรถอายุนะนอนอยู่ในรถ
อ่านอนอยู่นี่แล้ว <laughs> เมื่อนั้นก็นอนอยู่รถนี่แหละ
อืม
แม่ไปทั้งเลยวะ
นี่
ปิดแรงๆมันไม่ปิดแรงมันไม่ได้
เออ เออเหรอ
เออมันมันมีหลอก
อ๋อ
เออ
แล้วอิดแล้วเฮาอิดแห้งล็อก อืม
เป็นเป็นห้องปิดมีแห้งมันก็มันก็มีล็อก มันก็แต่น้อยมันก็เปิดออก
อืม
แล้วมาขี้ไปขี้มาเอา เปิดออก เดี๋ยวไป
นั่งนั่งนั่งได้กินข้าวอ่ะ
ฮะ
นั่งได้กินข้าวอ่ะ
ยังแล้ว
อ่า
ตั้งโมงแล้ว
นานสามโมงแล้ว อืม
มันจะกิน
อืม
ไปธุระก่อน
อืมแล้วอ่ะง่อย
เออเอาข้าวไปสีแน่ เอาข้าวไปชอบนั้นเอาข้าวเจ้า
อืม พยายาม ลองเอานี่รถไอ้ทางเองครับเอาเอาเข้าเอาสีครับสีครับ ไปครับ ลองข้าวสิครับ นะครับ ไปครับน้องๆเอาไปนาครับจะชิงข้าวสิครับ ไลค์กดแชร์กดแชร์อีกหนึ่งครับสิครับครับ